สวัสดีครับ
สวัสดีคร บพวกเรานะครับก็เป็นนักแสดงจากค่ายก้าวหน้าโปรดักชั่นนะครับผมผมพีครับ
ผมปั้นครับ ผมปลายครับ
บีบอยครับ
ครับผม
มาจากซีรีส์เรื่องอะไรนะคะ
เอ่อพวกเรานะครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง KISEKI ฤดูปาฏิหาริย์ Chapter สองนะครับผมก็มีกำหนดการในการ on air นะครับ ปีหน้าเดือนพฤษภาคมนะครับผม
ได้ข่าวว่า pilot น่าจะออกเร็วๆนี้นี่
อ่าใช่ไม่ใช่ pilot เป็นตัว teaser แล้วใช่
teaser teaser
พวกเราไม่ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะเนี่ยเรื่อง
เราย่อๆให้ฟังหน่อย
เราย่อๆให้ฟังนิดนึงเออย่อๆให้ฟังนิดนึง
อะไรนะครับเรื่องย่ออ๋อเรื่องย่อ เรื่องย่อก็คือเป็นผมกับกับบีบอยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ ที่แบบว่าชวนเพื่อนมาที่ญี่ปุ่นผมญี่ปุ่นอยู่แล้ว ส่วนสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักแสดงเออเป็นเป็นนักดนตรีที่มาเป็นศิลปินที่มาหาแรงบันดาลใจนะครับผมแล้วก็บังเอิญเจอกันทั้งหมดนะครับเป็นคู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราต้องมาอยู่ด้วยกันนะครับผมก็เป็นเรื่องแบบเอ่อ romantic comedy นะครับผมสามารถไปติดตามได้ใสๆ
ต้องติดตามมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เราถ่ายทำที่ญี่ปุ่นกับบอย
ใช่กันใส่
ว้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
ใช่
ที่สำคัญที่สำคัญอวดหน่อย
ครับ
ซีนซีนซีน
อ๋อ
อ๋อซีนชอบ
ซีนซีนออนเซน
ซีนที่ห้ามพลาดนะครับคือฉากออนเซ็นนะ
ซีนไหน
อ่า
ครับที่ เขาเรียกว่า ค่อนข้างจะ exclusive มากๆเพราะเพราะว่ามันจะค่อนข้างหายากเนาะที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นกฎข้อห้ามมาก
ต้องบอกว่าเป็นแบบว่าซีรีส์เรื่องแรกที่สองคน
ใช่ครับผมแล้ว
ใช่ ภาพก็เริ่มเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับใช่
ครับผมฝากไปติดตามได้นะครับที่ก้าวหน้าโปรดักชั่น
ก้าวหน้าโปรดักชั่น
ใช่ครับผม
ช่วงไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นเนี่ยอากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนที่เราไปเราเราเพิ่งกลับมานะครับ
เป็นอุปสรรคไหม
ได้ประมาณไม่ถึงเดือนเนาะใช่ก็อากาศตอนนี้ก็คือเย็นมากๆนะครับผมตอนนั้นที่เราไปถ่ายก็คือแบบอยู่
ใช่ไหม
กำลังดีเนาะ
ที่ประมาณสิบใช่สิบองศาครับผมแต่พอตกตกกลางคืนเนี่ย
ไม่ได้
เราจำได้เนาะว่าเราแบบไปไปถ่ายที่ออนเซ็นตอนประมาณตีตีสามคือวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่เราถ่ายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ที่เราถ่าย
เรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
แข็ง
ใช่
โหดมาก
แข็ง
เจ็ดโมงเช้ายังเจ็ดโมงเช้า
แข็ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเริ่มถ่ายฉากออนเซ็นตอนตีสามเสร็จประมาณหกโมงเช้าซึ่งก็คือหนักมากๆนะครับผมก็
ไม่เสียกันหมดเหรอลูก
เปื่อยเลยทีเดียว
เปื่อย
เปื่อย
เปื่อยเลย
มากๆ
เปื่อยด้วยเปื่อยด้วย
ตัว ตัวเตอนี่ซีดเลย
ซีดหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
แต่เขาก็เห็นในบางซีนบ้างแล้วอะไร
อ่าโอเค
อ่าใช่
บอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้ถ้าเกิดไปติดตามที่เพจก้าวหน้านะครับ ก็จะเป็นภาพที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มจริงๆอ่ะแซ่บกว่านี้นะครับผมรับรองเลย
ใช่ ลองจ้า พวกเรานี่ก็แบบติดตามเมื่อไหร่ teaser จะปล่อย
นี่ยุ่งเหยิงตีกันไหมเนี่ยตีกันไหมเนี่ยยุ่งเหยิงตีกันไหมเนี่ยเวลาถ่ายทำไหมเนี่ย
ตี นี่คู่นี้ตีกันตลอด
นี่
คู่นี้ตีกันตลอด
ตีกันจนรักกันไหม
เป็นเป็นฝาแฝดที่รักกัน
เม
อ่า
ใช่เป็นแบบสีสันมากกว่า
อ่ะคนออกจากนงนะครับสองคนนี้ก็เป็นฝาแฝดกันนะครับผม
ใช่ครับ
คนของคนนี้นะไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขาบอกว่าคุณก็
ไม่จริงๆพวกเราอะแฝดสี่
แฝดสี่ก็คือแฝดสี่
แปดสี่
ถ้าใครเข้าไปดูในในโซเชียลนะ
นะครับผม
ใช
จะมีอ่ยู่คลิปหนึ่งเขาบอกว่าหน้าเราเหมือนกันเลยสี่คน
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับใช่จริงด้วย
เหมือนไหมครับ
ใช่
พี่ก็ยังบอกเลยว่าเหมือน
ฝากด้วยนะครับพวกเราแสดแสดฟรี
แปดแปด
แต่
อ่าพูดผิดพูดถูกแล้ว
แสดสี่นะครับจากก้าวหน้าโปรดักชั่นนะครับผม
อ่าฝากช่องทางการติดตามแต่ละคนหน่อยครับ
ครับอ่าเริ่มจากคุณป้านก่อน
ครับมันก็ฝากติดตามทาง ไอ จี นะครับ P A N underscore J I R S H O T ครับผม
บ้านจิรโชตินะครับ ส่วนผมนะครับ P นะครับผม P W K A P O P สามตัวนะครับเอกภพครับอุ้ย
อ่าฮะ
อุ้ย
เอ้ย
สำหรับของผมนะครับก็ P L A I underscore C H A T T I I N ครับลายชัดเจน
ไลท์ชักเรน
ผมก็จะเป็น B E B O Y underscore N A N T H A K O Y ครับ
พี่บอยนันทกรอ่า
ครับผมแล้วก็
ถามอีกนิดแยกกันออกไหมเนี่ยคู่แฝดเนี่ยเวลาคนที่แบบเข้าซีนเข้าฉากด้วยกัน
แยกออกไหมอ่ามันมันมีมันมี trick อยู่
แยกกันออกคนพี่คนน้องอ่ะ
มี trick อยู่แต่เราจะไม่บอกแล้วครับ
มันมี trick อยู่
ให้ทุกคนสังเกตกันเองนะครับ ไม่บอกเขาหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
บอก
อันนี้หนึ่ง
ไม่
ไม่บอกไม่บอก
นิดนึง
เราห่วงเราไม่บอก
แม่ยังแยกไม่ออกเลยอ่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะคือค่ายของพวกเรานะครับก้าวหน้าโปรดักชันนะครับผมสามารถติดตามได้ทั้ง ไอ จี เอ่อ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ Twitter นะครับ ทั้งหมดเลย
ยูทูบจะเป็นก้าวหน้า Channel
ก้าวหน้า Channel นะครับ
ขายเก่งมากขายเก่งมาก
โอเค โอเคก่อน อ่าก่อนจบไปให้ให้ทำ moment น่ารักน่ารักของแต่ละคู่นิดนึง
แต่ละคู่นะครับ
อ่าฝากถึงแฟนคลับว่าจะได้ดู KISEKI เนี่ยจะได้ moment น่ารักของใครคู่ใครแล้วก็จับคู่กันอ่า
อ่า
อ่านิดนึง
เอาใครคู่ใคร
อ่ะพร้อมกันเลยไหมหรือว่า
ใครคู่ใครน่ะ
ทีละคู่
ได้ได้
ทีละคู่ได้
อ่าทีละคู่อ่าคู่แรกก่อน
คนนี้ก่อนเลย
อ่านับสามสองหนึ่งแล้วทำ
ฉาก
อ่า
ฉากที่ผมจะทำก็คือฉากเอ่อขนมของฉาก
อ่าบอกใบบอก
อุ้ย spoil แล้วเหรอ
ปั้นดีเมียปั้นดีเมีย
บอกใบมาแค่นี้
บอกบอกบอกแค่ว่าแบบนิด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 ผมจะแสดงให้ให้ดูนิดนิดนะครับผม
อ่า อ่าสามสองหนึ่ง
เฮ้ยใกล้ไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยพอ แล้วแล้ว
ต้องพูดเลยว่าอีกคู่ยอมไม่ได้แล้วล่ะ
ของเราฉากอะไรอ่ะ
ของเราสบาย
ของเราจะส่วนใหญ่จะเป็น rom-com แล้วสไปกีต้าเหรอ
<laughs>
ของเราจะเป็น rom-com นะ
อ่าสาม
อ่ะอ๋อผมนึกออกแล้ว
ต้องบอกต้องบอกใบไหมว่าฉากไหนหรือทำเลย
เลยดีกว่าหนึ่งสองครับ
อ่ะ เอ้ย โอเคขอบคุณคร
ลงไปดูกันเอง
ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
ับ
KISEKI ฤดูปาฏิหาริย์
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนึง
ได้ครับ